สวัสดีครับเจมอาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ ตู้อีโวเก่าที่จะวนกลับมาขายอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดตู้นี้น่าจะยังไม่เคยเอากลับมาแม้แต่รอบเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ต้อง มีเรื่องให้บ่นตลอดนะครับ ความจริงบางทีเวลาที่มีของใหม่ๆเข้ามาหรือว่าของเก่าๆกลับมาขายเนี่ยแต่จะมีผู้เล่นบางกลุ่มแบบว่าบ่นทำไมของไม่สวยเลยไม่เห็นชอบเลยเวลาไปออกแบบชุดแบบอื่นดีกว่าไหมต้องบอกว่าน้องอย่าไป ดูถูกนะครับ อย่าไปตัดสินความชอบของคนอื่นนะบางทีเราชอบชุดแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาต้องมาชอบเหมือนเรานะครับ หรือบางทีคนอื่นชอบชุดอีกแบบนึงก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปชอบชุดเหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นก็ ความชอบใครความชอบมันนะครับ อย่าไปยุ่งเรื่องของเขา อย่างพี่ชอบชุดแนวญี่ปุ่น ชอบชุดแนวแบบสุดสูทใส่สูทอะไรเงี้ย พี่ไม่ค่อยชอบชุดแนวแบบทหารหรือว่าแบบฮิปฮอปสักเท่าไหร่หรือว่าหุ่นยนต์อะไรเงี้ย พี่ก็ไม่ไปบอกว่าชุดนี้กากกว่าชุดนี้กากกว่า ก็เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองนะครับ คนที่เขาชอบเดี๋ยวเขาก็ซื้อเองนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเอาง่ายๆนะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะ มาดูกันที่ชุดดีกว่าว่าวันนี้มันเป็นชุดอะไรนะ ปั๊บมาหากัน ต้องบอกว่าชุดนี้อาจจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบไปเลยนะครับ เพราะว่าชุดมันจะออกแบบค่อนข้างสุดโต่งนิดนึงนะ อยู่ไหนวะ ไหนวะอ่ะเลย เจอแล้วนะครับ ก็คือเซตไมโกะกับซามูไรนั่นเองนะไมโกะซามูไร เริ่มกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ถูกสุดนะครับ จะเป็นตัวสีขาวแดงนะ อันนี้จะราคา3หินอีโวและ1พิมพ์เขียวเท่านั้นนะครับ มี5ส่วนด้วยกันนะสำหรับชุดนี้ ต้องบอกว่าชุดนี้สิ่งที่ พี่ชอบบางส่วนไม่ชอบบางส่วนนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบอย่างที่บอกไป part แรกนี่จะเป็น part หมวกนะ หมวกก็ฮาๆดีพี่ชอบนะตัวนี้นะเหมือนหมวกชาวนาญี่ปุ่น นะสมัยเก่าๆนี่ตัวนี้ part ที่2เป็น part ที่ชอบมากนะครับ เป็นหน้ากากนะ ใครอาจจะไม่ค่อยชอบหน้ากากแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนแบบชื่นชอบอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยหน้ากากยักษ์ตัวนี้จะเป็นหน้ากากยักษ์ที่เห็นได้บ่อยในญี่ปุ่น มันจะเป็นหน้ากากยักษ์ที่เหมือนแบบหน้าเศร้า นะครับนี่มีเขาด้วย เท่มากๆนะ part ที่3จะเป็น part เสื้อตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นดอกคล้ายๆดอกบ๊วยสีแดง หล่นลงมานะครับ ตัวนี้ก็สวยดีนะครับ เสื้อตัวนี้ ความจริงเสื้อตัวนี้ก็ไปใส่กับกางเกงตัวอื่นได้นะครับ เพราะว่าเสื้อนี่มันไม่ได้ดูแบบล้ำยุคเกินไปนักเห็นปะข้างในมันจะมีการแบบ เหมือนป้ายเสื้อแบบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีการใส่เกราะนิดหน่อยนะ ตัวกางเกงนะครับ กางเกงก็จะเป็นกางเกง silver ซามูไรนะนี่ จะมีความทันสมัยผสมกับยุคโบราณนิดนึงสีขาวแดง รองเท้าจะเป็นรองเท้า กึ่งเกียะกึ่งเกราะนะครับ เห็นป่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆเกียะเนี่ย แต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็นเกราะขึ้นมาสีขาวๆด้วยนะสำหรับตัวนี้นี่ ตัวที่คู่กับตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวของผู้หญิงมี4ส่วนด้วยกันนะครับหมุนให้ดูไกลๆและไกลๆ นะ จะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับตาจะแบบไม่มีแววคล้ายๆหุ่นยนต์ตัวนี้ เหมือนเป็นหุ่นยนต์มากกว่าเห็นปะจะมีความแบบเนี่ย ต่อนู่นต่อนี้นะ part แรกคืออันนี้นะครับเป็นทรงผมพร้อมกับหน้ากากหุ่นยนต์นั่นเอง อันนี้แบบคล้ายๆหูจิ้งจอกนะเห็นปะ part ที่2ตัวนี้จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อสวยเลยบอกเลยว่าเสื้อสวยเลยตัวนี้นะครับคือถ้าเกิดเราตัด part กางเกงออกไปกางเกงมันจะทำให้ตัวเนี้ย ดูเป็นหุ่นยนต์มากเกินไปนะครับแล้วก็วิ่งนี่มีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะ ของผู้ชายก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์นะเนี่ยมีเอฟเฟกต์พิเศษนะ ของผู้หญิงก็มีตอนวิ่งก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษออกมานะครับตัวนี้ อันนี้เป็น part ที่3นะครับก็เป็น part กางเกงตัวนี้เกิดใครชอบแนวหุ่นยนต์น่าจะชอบนะครับเพราะว่าตัวนี้เอาไปสามารถไป mix and match กับชุดหุ่นยนต์ชุดอื่นได้มันจะทำให้แบบเหมือนเป็นใส่ชุดแบบ bodysuit นะครับนี่ เกราะทั้งตัว part สุดท้ายนี้เป็นเกียร์ทรงสูงนะครับอันนี้ก็ สวยดีสวยดีแต่เสื้อสวยจริงบอกเลยเสื้อสวยจริงนี่เดี๋ยวไปวิ่งให้ดูในเกมนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้3หินอีโว1พิมพ์เขียวเหมือนกันต่อมาตัวนี้ Golden Samurai ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้แหละนะครับ รีวิวเร็วๆแล้วกัน จะไปวิ่งให้ดูในเกม นี่อันนี้ เข่าจะคนละสีนะครับอันนี้ตัวเสื้อ เอฟเฟกต์จะคล้ายๆกันนะครับ กางเกง และรองเท้า ของผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับต่างกันที่สี อันนี้ตัวหน้ากาก นะครับ ตัวเสื้อ นี่ ตัวกางเกง และตัว รองเท้ากางเกงคือใส่กับแนวหุ่นยนต์นี่เท่เลยนะบอกเลยนะเท่เลยนะ นี่ใส่ทั้งตัวดิปั๊บ และอันนี้อ๋ออันนี้5หินอีโว2พิมพ์เขียวส่วนอันแพงที่สุดนะครับจะราคา7หินอีโวและ3พิมพ์เขียว ปึ๊บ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 อยู่ไหนวะ นี่นะครับตัวนี้ หมุนให้ดู และหมุนให้ดูปั๊บปั๊บปั๊บ นะ หมวกคล้ายๆกันเขาอันนี้เป็นเขาแดงนะครับตัวนี้ก็สวย เสื้อเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์จะเพิ่มมานิดหน่อยจะมีแบบคล้ายๆรอยแบบ พลังงานอยู่เส้นๆกางเกงครับตัวนี้สีจะสดใสนิดนึงนะครับแล้วก็รองเท้า ต่อมาตัวผู้หญิงนี่ นี่ให้ดู เมื่อวิ่งอย่างตอนนี้จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะตัวผู้ชาย ตัวผู้หญิงตัวนี้มีไหมมีนี่นะครับ ปั๊บ ผู้หญิงจะเป็นผมสีขาวนะตัวนี้ นี่ตาจะมีแววขึ้นมาแล้วใช่ไหม เป็นแบบหุ่นเวอร์ชันอัปเกรดเริ่มมีสีตาแววตา ตัวเสื้อนะครับเสื้อก็สวย กางเกง นะ และรองเท้า ลองเอาไปใส่ ให้ดูดีกว่านะครับ ตัวนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้เลยกัน ตัวผู้หญิงวิ่งมีเอฟเฟกต์ ผิด
I'll put a little
ชิบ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 นี้ ขอใส่กับชุด พี่ชอบชุดสีเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ พี่ชอบชุดสีนี้ เปิดปั๊บ มีแล้วลืมไปว่ามีแล้วเอ้า หา ทีนี้หายาวทีนี้แป๊บนึงนะ ลืมไปมีแล้วต้องหายาวหน่อย ขออำไพ ขอประทานอำไพอยู่ไหนวะ อยู่พันอากาศ เจอแล้ว ให้ดูก่อนนะครับว่าตัวกางเกงเนี่ยถ้าไปใส่กับชุดที่เป็นเกาะเกาะมีชุดเกาะเกาะอะไรบ้างวะตัวผู้หญิง มันก็จะเท่นะ เนี่ยเหมือนหุ่นยนต์เนี่ยว่าไซบอร์ก มีชุดอะไรที่มันเป็นเกราะเกาะนิดนึงบ้างไหม พี่ไม่ค่อยแบบมีชุดแนวเกราะด้วยพี่ไม่ค่อยเก็บไว้ นี่เนี่ยเห็นปะ เป็นเกราะนะครับ นะ แต่ว่าที่ชอบคือ part เสื้อนี่แหละนะครับกางเกงเนี่ยเราเปลี่ยนได้เลยนะอยากได้แบบใส่กับอะไรสมมติใส่กันนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไปบังเสื้อ นี่ อะไรที่มันดูแบบว่าเป็นกระโปรงน่ารักน่ารักญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันใส่ได้หมดนะครับตัวนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตู้ EVO รอบนี้นะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมไปจัดกันได้ใครไม่ชอบก็ข้ามไปได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมนะแล้วก็ไปเจอกันได้ในไลฟ์นะครับถ้าเกิดใครอยากคุยกันสดๆนะครับที่น้อง ชอบมีน้องมาคอมเมนต์แบบทำไมพี่อาร์ไม่ตอบพี่อาร์ไม่ตอบแบบ คอมเมนต์ YouTube คือน้องตอนนี้พี่ไม่ได้ไลฟ์อยู่ครับอันนี้เป็นพี่อัดคลิปนะครับน้อง ถ้าน้องอยากคุยกับพี่ไปเจอกันในไลฟ์ที่ Facebook นะครับน้องงงมากเลยชอบบอกเจมยิง ไปแล้วบ๊ายบายงงเหลือเกิน